เจ้าหน้าที่สถานีสูบน้ำของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ต้องหยุดสูบน้ำเข้าเยียวยาบึงบอระเพ็ดเพื่อช่วยเหลือภัยแล้งเป็นการชั่วคราวนะครับหลังสูบน้ำต่อเนื่องมาเป็นเวลา10วันโดยปริมาณน้ำที่สูบเข้าบึงเนี่ยอยู่ที่วันละประมาณแค่ไม่ถึงล้านลูกบาศก์เมตรนะครับประมาณ 300,000 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองสภาพบึงบอระเพ็ดในวันนี้จึงมองเห็นเนินดินอยู่กลางบึงเป็นบริเวณกว้างเลยครับนี่เป็นภาพมุมสูงถ่ายจากโดรนนะครับก็จะมองไปนี่แทบไม่เห็นว่าเป็นบึงแล้วนะครับในบางจุดก็จะเหลือน้ำเป็นแค่บางจุดเท่านั้นเป็นแอ่งน้ำเพราะว่าตอนนี้แห้งขอดหนักมากน้ำเหลือประมาณ11ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าประมาณ 5% นั่นเองครับส่งผลให้สถานการณ์ภัยแล้งขยายวงกว้างต่อเนื่องแล้วก็กระทบกับการทำนาของชาวบ้านรอบบึงครับ
มันก็ ถ้าฝนตกมาก็ชาวนาก็ช่วยคอยชั่วหน่อยไม่ต้องวิทน้ำประมาณ10 วันนะถ้าฝนไม่ตกก็ต้องคอยวิทเติมอยู่เรื่อยเพราะว่าข้าวปีนี้มันอากาศมันร้อนอ่ะเขตดอนๆที่เขาเกี่ยวกันไม่ได้ดีเลย
ตอนนี้ชาวบ้านที่บ้านวังมหากรอำเภอท่าตะโกบางคนก็ต้องหาแหล่งสูบน้ำส่งต่อ 3-4 ทอดนะครับเพื่อส่งต่อเข้านาข้าวแต่ชาวนาที่อยู่ไกลบึงบอระเพ็ดเนี่ยไม่สามารถสูบน้ำทำนาได้เพราะว่าฝนยังคงทิ้งช่วงค่อนข้างนานครับ